อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยเรานะคะมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox อย่างใน map ที่มีชื่อว่า Abyssally Roleplay นั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองเนาะ
ใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะคะอะฮิอะฮิ
ใช่แล้วค่ะทุกคนก็ไปเจอแบบนี้มาซึ่งแบบนี้เนี่ยเป็นการที่พัฒนาเกมได้เมื่อปีนี้เอง 2022 นะคะอัปเดตล่าสุดก็คือเมื่อ 1 วันที่แล้วเอง น่าสนใจมากๆนะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองมาทำการดูกันเลยแล้วกันนะคะ ว่าแบบนี้เนี่ยจะเป็นอะไรยังไงกันนั่นเอง แต่ว่านะคะก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันก็ช่วยกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเอง แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมาเข้าร่วมจอยร่วมสนุกกับการเล่นเกมด้วยกันนะคะสามารถเข้ามาจอยกันทาง Discord ใหม่ได้เลย ซึ่งในส่วนของ Discord ใหม่เนี่ยจะอยู่ที่ช่องใหม่นะคะ เดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์ช่องใหม่ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ ก็ช่วยไปฝากผลงานติดตามในส่วนของอีกช่องหนึ่งให้ด้วยละกัน เพราะว่าจะลงคลิปทั้ง 2 ช่องนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Discord ใหม่เนี่ยจะอยู่ที่ชุมชน YouTube แล้วก็ใต้คลิปวิดีโอของช่องใหม่นะคะ ก็สามารถเข้าไปจอยกันได้เลยเนาะ อย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกเล่นเกมด้วยกันทุกวันได้เลยนะคะ โอเค ก็ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของไอ้เจ้าแบบนี้กันเลยละกันว่า การ roleplay แบบนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรยังไงกันนั่นเองนะคะ โอเค อย่างแรกเลยในส่วนของแบบนี้เนี่ยสร้างมาได้แค่ 2022 ซึ่งคนถูกใจเนี่ยถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นผู้พัฒนาเกมนั่นเอง ตรงนี้จะมีอัปเดตนะคะ จะมีการ add น่าจะเป็น stand ตัวใหม่เนาะที่มี Spice Girl Purple Haze Spa Teleport อาจจะมีบั๊กนะคะ แล้วก็แก้ไขแล้ว Novel Stands Game Pass เหมือนจะมีระบบ Game Pass อีกด้วย อันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกฎแล้วก็ข้อห้ามต่างๆ อะไรประมาณนี้นะคะ Concentrate Stand List นะคะ that you can use this อ๋อ โอเคมีหลายตัวอยู่เหมือนกันนะ อันนี้จะเป็นเครดิตต่างๆนะคะทุกคนเดี๋ยวขอทำการให้ทุกคนเนี่ยมาดูในส่วนของตรงหน้าต่าง GUI กันก่อน ตรงนี้เนี่ยที่เราเกิดมานะคะจะเป็นคล้ายๆกับแท่นตัวในส่วนของตัวละครทั้งหมดในโจโจ้ทุกตอนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโจสเกะในส่วนของโจลีนไอเจ้าโจนี่ นี่น่าจะเป็นโจสุเกะหรือเปล่าฮะ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่โอ้โห มีหลายตัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมมีหลายตัวอยู่เหมือนกัน แถมมีบรรยากาศมืดด้วยนะ แล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะมีการใส่ RP name หรือว่า role play name เนี่ยเป็นชื่อที่แต่งขึ้นมาสมมุตินะคะจะอยู่ตรงทางด้านล่างซ้ายมือมีปุ่มปิดเสียงเพลงในเกมตรงทางด้านล่างขวามือ มาดูตรงทางด้านซ้ายมือจะมีระบบ Maps นะคะ ซึ่ง Map เนี่ยน่าจะเป็นการ teleport ไปยังที่ต่างๆ จะมีที่โมริโอ อียิปต์ Mr. President อิตาลี Green Dolphin Street Prison แล้วก็ Joestar Mansion นะคะ ถัดมาที่ Animations กันบ้างดีกว่า จะมี Barrage นะคะ การนั่ง Lay down Dead ตายนะคะ แล้วก็ Impact เนาะ เรามาพูดถึงในส่วนของ Stands กันบ้าง ในส่วนของ Stand เนี่ยจะมีด้วยกันตั้งแต่ภาค 3 นะคะจนถึงภาค 8 แล้วก็ภาค 1 ถึง 2 เนี่ยจะเป็นพวกความสามารถ Specs นั่นเอง Animated Stand เนาะเฮ้ยคืออะไรอันนี้น่าสนใจเดี๋ยวเราค่อยมาดูแล้วกัน เรามาพูดถึงในส่วนของพวก item แล้วก็ spec ต่างๆเนาะจะมี Bat นะคะ มีปืน มี spin มีไซบอร์กมี Green Baby แล้วก็ Boxing Harmon เหมือนจะไม่มี ถัดมาที่ภาคที่ 3 โห มีหลาย Stand อยู่เหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็น The Fool The Emperor ไหนลองกดดู The Fool ดิจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน The Fool เนี่ย เป็นยังไงเอ่ย เอ Summon หุยเดี๋ยวนะ อะไรแป๊บๆกด Summon อันนี้นะคะคุณผู้ชม The Fool Stand Summon กดอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวนะคะ เหมือนเน็ตเรามันจะค้างๆหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม น่าจะเป็นที่เน็ตของเราด้วยนะคะทุกคน อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว ถ้าจำไม่ผิด Stand ตัวนี้เนี่ยจะเป็นของไอ้เจ้าตัวอิกกี้นะคะ ใช่ไหม นี่โอ้เท่อยู่นะทำไปเล่นไปใช้ได้เลยฮะ โอเค อันนี้จะเป็นภาค 3นะคะจะมีเจ้าตัว Autumn ด้วย โอเค เดี๋ยวเราดูซิเจ้าตัว Autumn เนี่ยเป็นอะไรยังไงนะคะทุกคน ไหนดูซิ นี่เจ้าตัวนี้มีเอฟเฟกต์ด้วยนะคะทำไปเล่นไปใช้ได้ ต่อไปมาดูภาคที่ 4 กันบ้าง จะมี Crazy Diamond นะคะ Killer Queen เป็นภาคของโจสเกะ Enigma ก็มีด้วย ถ้าจำไม่ผิด Enigma เป็นยังไงอะอ๋อ ตัวนี้นี่เอง โอเค มีหลายท่าทางให้เราทำ เฮ้ย <laughs> มีตอนที่กลายร่างเป็นแท็กซี่ด้วยอ่ะคุณผู้ชม โอ้โห ใช้ได้ ใช้ได้ กลายเป็นปืนก็มีฮะ Paper Gun ปืนกระดาษ Enigma Fire Paper ทำไปเล่นไปนะคะแบบนี้ ถัดมาที่ภาคที่ 5 จะมีเป็น King Crimson Moody Blues เป็นภาคของโจรูโน่นะคะ นี่เลย Spice Girl โห เยอะมากเลยนะคะเนี่ยคุณผู้ชม ภาคที่ 6 เนี่ย น่าจะเป็นภาคของโจลีนะคะ จะมี Stone Free White Snake Weather Report แล้วก็ Star Platinum ภาค Stone Ocean นั่นเอง ภาคที่ 7 จะมี D4C Scary Monster นะคะ แล้วก็โอ้ Lonesome Me คือตัวอะไรเนี่ย ไม่ได้ดูนะคะ ภาคนี้ ไม่รู้แน่ในมังงะว่าเป็นยังไง ลองกดดูสิ เป็นตัวนี้นะ แขนเหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ อ่ะ เฮ้ย ตัวนี้น่าสนใจอยู่เหมือนกันเนี่ย ในเรื่องมันจะเป็นยังไงนะคะ ก็ต้องมารอติดตามกันดูแล้วกัน น่าสนใจฮะ โอเค ถัดมาที่ภาคที่เท่าไหร่เอ่ย ภาคที่ 7 เราดูไปแล้วใช่ไหมฮะ Boku no Ritium Bukitikkure คืออะไรขอลองทำการเราดูหน่อยนะคะ ชื่อมันแบบแปลกๆมาก โห ตัวนี้เนี่ยคือตัวอะไรกันเนี่ยครับผม ค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆเลยนะคะ โอเค แล้วก็ภาคสุดท้ายน่าจะเป็นภาค 8 จะมี Soft and Wet King Nothing Doobie Bar นะคะ Walking Hurt แล้วก็ Killer Queen Alternative Universe นะคะ น่าสนใจ เดี๋ยวลองดูสิ โอ้โห เอฟเฟกต์ต้องยอมรับเลยนะคะว่ามันเป็นอะไรที่เท่มากๆนะคุณผู้ชม ดูดิแบบนี้ค่อนข้างแบบดีมากเลยนะเนี่ย โอเค แล้วก็ถัดมาที่น่าสนใจคือ Animated Stand นะคะ Animated the World เป็นยังไงอะลองดูสิฮะ มีไหมอ้าว ไม่มีเหรอ เดี๋ยวขอทำการลอง reset ดูสักครู่หนึ่งนะคะ รู้สึกว่าพวกการ roleplay เนี่ย ไอ้เจ้า stand มันจะค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวลองกดดูอีกสักรอบหนึ่งสิมันกดไม่ได้หรือว่ามันยังไม่มาเอ่ย น่าจะยังไม่มานะคะ งั้นเดี๋ยวขอทำการเลือกเป็น stand ที่ค่อนข้างจะน่าสนใจอย่างเช่น King Nothing ดูละกัน ได้ไหมอ่ะได้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะลองไปที่ map อื่นด้วยละกัน อย่างเช่นเราจะไปที่ map ในส่วนของ โมริโอ ไปที่โมริโอดีกว่าฮะ ดูซิว่าบรรยากาศ map เป็นอย่างไร อันนี้ค่อยๆโหลดนะคะทุกคน โห map ก็โอ้ lag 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 กันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมจังหวะนี้ โอเคไหนดูซิเป็นยังไงกันบ้าง map ผ้าแสงสีสวยใช้ได้เลยนะคุณผู้ชม นี่ขนาดเป็นแค่ map roleplay เท่านั้นนะ โหมีหินไอ้เจ้าหินตัวนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวลองทำการเรียกในส่วนของ King Nothing Idol ดูสิฮะว่าเป็นอย่างไร เป็นตัวนี้นั่นเองค่ะคุณผู้ชมกดคลิกจะไม่มีอะไรนะคะ จะเป็นพวกท่า pose อะไรต่างๆ อันนี้จะเป็นท่า pose นะคะ Nothing Punch แบบ roleplay ต่อยแบบ roleplay นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ skill ที่ 4 จะเป็น King Nothing เป็นท่าวิ่งนั่นเองค่ะคุณผู้ชม skill ที่ 5 นี่ปล่อยพลังไป skill ที่ 6เป็นจิ๊กซอว์นะคะคุณผู้ชมน่าสนใจมากๆ ถือว่าใช้ได้นะคะตัวนี้ได้เลย โอเค อะไรประมาณนี้ก็จะเป็นการ roleplay แบบปกติเลย เฮ้ย เอ๊ะไอตัวนั้นมันคือตัวอะไรอะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอทำการเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยละกัน ไหนลองดูซิสามารถ remove tool ตรงนี้ได้ อ๋อ โอเค ไม่ต้อง reset ดีอยู่นะ แต่ว่าไอ้เจ้าตัวนี้นี่มันคือตัวอะไรเอ่ย เดี๋ยวลองเข้าไปดูใกล้ๆดูหน่อยนะคะ ทุกคนเห็นมันหมุนๆอยู่ มันจะเป็นตัวที่อยู่ตรงหน้ารูปปั้นของเหล่าผู้พัฒนาเกมนะคะ ใครเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย เดินผ่านก็ไม่มีอะไรนะคะ โอเค มางั้นเดี๋ยวเราจะไปที่อียิปต์กันบ้าง ขอไปดูพวกบรรยากาศหน่อย เฮ้ย แบบสวย อันนี้คือยอมรับเลยนะว่าเป็นแบบ roleplay ที่แบบสวยมาก เฮ้ยคุณผู้ชม สวยจริงดูแสงดิ ชอบแสงอะไรที่มันเป็นแบบนี้มากอะ่ะ มันดูสบายตาสุดๆฮะ โอ้โห map ดีเลยระดับหนึ่งกันเลยทีเดียวฮะคุณผู้ชม มีสะพานให้เราข้ามอีกด้วย ถ้าอยู่ในโซนอียิปต์เนี่ยจะไม่ได้นะคะว่าอยู่ในของภาคไหน ขอลองทำการ Still Sit Chill Her นะคะ นี่เราสามารถนั่งอะไรได้ Lay down อะไรอย่างนี้ก็ได้ Impact เอื้อโดนโจมตีอะไรประมาณนี้นะคะ Stand เราขอเลือกเป็นภาค ในส่วนของถ้าจะไม่ผิดเป็นภาคของโจทาโร่หรือเปล่าเราขอเลือกเป็นในส่วนของตัวนี้แล้วกันฮะDark Blue Moon GEB นี่คือตัวอะไรอะจำไม่ได้นะคะเราต้องขอดูก่อน โอเค ปิดก่อนชึบ โห ใช้ได้เลยค่ะแบบนี้นะคะทุกคน บรรยากาศแบบถือว่าสวยงามตรงนู้นก็มีด้วยอ่ะ โอ้โห ใส่ใจรายละเอียดสุดๆ มีสะพาน อะไรต่างๆ หลายๆอย่างนะคะ อันนี้จะเป็นแค่โซนอียิปต์เท่านั้นนะ เดี๋ยวเราจะไปที่โซนต่อไปกันบ้างนะคะคุณผู้ชมอย่างเช่น ตรงโซน Mr. President ก็จะอยู่ในห้องที่อยู่ในห้องของเต่าใช่ไหมคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เนี่ยดู skill อะไรต่างๆ ดูสิฮะ นี่ skill โจมตี เป็นไงคะคุณผู้ชมค่อนข้างเท่ Get Pirate นั่นเองค่ะเราก็จะกลายเป็นตัวนี้ skill ที่ 4 นี่ฮะ โอ้โห แล้วก็ skill ที่ 5 Gemet Underground อยู่ที่ใต้ดินนั่นเองฮะ อันนี้คือมันมองไม่เห็นเนาะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะลองไปดูที่อิตาลีกันบ้างนะคะคุณผู้ชมว่าเป็นอย่างไร ที่อิตาลีเนี่ย เหมือน map จะไม่โหลดนะคะคุณผู้ชม งั้นเดี๋ยวเราจะลองไปที่ตรงอื่นดูดีไหม Joestar Mansion อย่างเช่นตรงนี้โหลดคุณผู้ชม เดี๋ยวลองดูซิ Joestar Mansion คือ โอ้โห ใหญ่มาก ใหญ่มากจริงๆ แล้วก็สวยด้วยอ่ะ ไหนลองเข้าไปดูซิเราสามารถผ่านเข้าประตูไปได้หรือเปล่า เหมือนจะผ่านเข้าไม่ได้นะคะ เหมือนจะมีชั้นบนนะขอทำการลองสำรวจด้วยละกัน แบบนี้ต้องยอมรับเลยนะคะว่าพวก Stand แล้วก็ด่านที่เอาไปใช้ roleplay เนี่ยน่า roleplay มากๆ น่าสนใจมากๆกันเลยทีเดียว อ่ะ ประมาณนี้ ที่ต่อไปจะมีที่ Green Dolphin Street Prison นะคะ น่าจะเป็นคุกเนาะ โอเค แสงสีสวยจัดๆฮะ แต่ว่าที่คุกเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าอยู่ในภาคไหนยังไม่ได้ดูเลย เดี๋ยวลองดูซิ GD Store เป็นร้านค้านั่นเองให้กับน่าจะเป็นของนักโทษนะคะ อะไรประมาณนี้ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ มีตู้โทรศัพท์ด้วย แล้วก็อิตาลีเนี่ยโหลดหรือยัง เหมือนอิตาลีเนี่ยเขาจะยังพัฒนาไม่เสร็จนะคะ แต่ว่านอกนั้นเนี่ยคือสวยงามจัดๆก็ต้องกลับมาดูกันทีหลังละกันเนาะว่าทาง map เนี่ย ทาง map ที่มีชื่อว่า Abyssally Roleplay เนี่ยจะมีการอัปเดตอะไรเข้ามาเพิ่มเติมอีกบ้าง ซึ่งต้องยอมรับนะคะว่าแบบนี้เนี่ยเป็น map ที่ roleplay น่าสนใจสุดๆแล้ว ก็ใครที่อยากจะลองมาเล่นเนี่ยเดี๋ยวทำการทิ้งลิงก์ map นะคะไว้ที่ใต้ description หรือว่าใต้คลิปวิดีโอนี้เลยก็สามารถลองมา roleplay ดูกันได้นะคะ มีหลาย Stand มากๆที่อยู่ในภาคนั้นๆของในโจโจ้เนาะ ก็สามารถลองมาดูมาเล่นกันได้เลยนั่นเอง โอเค ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยช่วยกันนะคะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อนละกัน เอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม